สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทณัฐกิจปานจูครูใหญ่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอนะครับสำหรับบริบททั่วไปของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอเมื่อก่อนครับพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ถิ่นทุรกันดารไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปา ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หลังจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จจำนวนสองครั้งทำให้พื้นที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอมีการพัฒนาดียิ่งขึ้นและพื้นที่ในหมู่บ้านพื้นที่บริการของโรงเรียนก็สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอมีคณะครูตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนเจ็ดนายครูผู้ดูแลเด็กจำนวนสามนายและครูแก้วิกฤตจำนวนหนึ่งคนและนักเรียนจำนวนแปดสิบเจ็ดคน
ประวัติศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง ได้ร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สองหก และกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สองสอง ออกสำรวจหาพื้นที่เพื่อจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จึงเห็นสมควรเลือกหมู่บ้านแผ่นดินเสมอ เพราะยังไม่มีโรงเรียนและอยู่ห่างไกลการคมนาคม ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ประกอบกับประชาชนในพื้นที่ มีความตั้งใจ อยากให้บุตรหลานของตนได้รับการศึกษา จึงได้ร้องขอให้มีการก่อตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนขึ้น ณ บ้านแผ่นดินเสมอ และเปิดทำการเรียนการสอน เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หมู่ที่สอง ตำบลคลองท่อมเหนือ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ประวัติของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ มีการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริ แปด โครงการ โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงาน ได้แก่ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ดำเนินกิจกรรมการเกษตร กิจกรรมปศุสัตว์ กิจกรรมประมง และนำผลผลิตส่งโครงการส่งเสริมสหกรณ์เพื่อนำไปจำหน่ายและประกอบเลี้ยงเป็นอาหารกลางวัน การดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ มีการวางแผน บริหารจัดการผลผลิต การเก็บเกี่ยว การจำหน่าย การทำบัญชีฟาร์ม การทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีบอร์ดความรู้ นักเรียนแกนนำ มัคคุเทศก์น้อย ครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม เครือข่ายผู้ปกครอง มีหน่วยงานร่วมสนองโครงการได้แก่ เกษตรจังหวัดกระบี่ ปศุสัตว์จังหวัดกระบี่ ประมงจังหวัดกระบี่ และสหกรณ์จังหวัดกระบี่ มีประชาชน หน่วยงานของรัฐและเอกชน ผู้สนใจเข้ามาศึกษาหาความรู้ในด้านต่างๆ จึงเริ่มก่อตั้งเป็น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ มีการประชุมวางแผนดำเนินงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการวางแผนการผลิต เพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ทำบัญชีฟาร์ม ควบคุมในทุกกิจกรรมภายในศูนย์การเรียนรู้ โดยดำเนินงานผ่านโครงการส่งเสริมสหกรณ์ของโรงเรียน ครูใหญ่ได้มอบหมายหน้าที่ให้กับคณะครูและนักเรียน ประจำฐานการเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตร
เวลาเราปลูกมาแล้วเนี่ย มันจะให้ผลผลิตระยะเวลานานนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปประกอบ เลี้ยงอาหารกลางวันได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถทำเมนูอาหารได้หลากหลายนะครับไม้ไผ่อาจจะมาทำเป็นโรงเรือนนะครับ ให้ผักเหล่านี้สามารถเลื้อยขึ้นไปได้นะครับ
กิจกรรมปลูกถั่วใต้ดิน กิจกรรมการทำแปลงผัก และกิจกรรมการปลูกพืชเถาเลื้อย กิจกรรมผลิตก้อนและเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ฐานการเรียนรู้ด้านงานประมงได้แก่ กิจกรรมเลี้ยงปลาดุก
ปลาดุกที่นำมาเลี้ยงนะครับ ก็ได้มาจากประมงของจังหวัดกระบี่นะครับ
และฐานการเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ได้แก่ กิจกรรมเลี้ยงหมูหลุม
มีการปูพื้น เพราะว่าเพื่อความสะดวกแก่การใช้งานและก็ การจัดการต่างๆ เช่นการนำเอาขี้หมูใช้งานก็สามารถใช้งานได้ง่าย
กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ ไก่พื้นเมืองและไก่เนื้อ กิจกรรมเลี้ยงวัว ฐานการเรียนรู้สหกรณ์ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ ได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆมากมายเช่น เกียรติบัตรรองชนะเลิศ หนึ่งจังหวัด หนึ่งศูนย์การเรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบระดับจังหวัด โลรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนโครงการตามพระราชดำริ กิจกรรมปศุสัตว์ดีเด่น และเกียรติบัตรโครงการเด่น คิดเป็นเล่น กลุ่มเด็กเลี้ยงแพะ กิจกรรมสร้างสรรค์พื้นที่สร้างสุขในจังหวัดกระบี่เป็นต้น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ มีการขยายผลสู่ชุมชน จากครูส่งต่อนักเรียน สู่ครัวเรือนภายในชุมชน ทำให้สามารถลดรายจ่ายสร้างรายได้ภายในครอบครัว เกิดการแบ่งปัน มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และเล็งเห็นถึงความสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ มีความภาคภูมิใจในการเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่ทำให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงในทุกกิจกรรมของศูนย์ มีการส่งต่อสู่ชุมชน ทำให้นักเรียนได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นพฤติกรรมในเชิงถาวร ชุมชนหรือหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาเยี่ยมชม เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์การเรียนรู้ กลับไปขยายผลปฏิบัติ และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เกิดเป็นผลสำเร็จในด้านต่างๆมากมาย
รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ